ได้ยค่ะค่ะสวัสดีค่ะจินนี่นันิชาค่ะค่ะสวัสดีค่ะจีน่าอิงจลีนาค่ะสวัสดีค่ะเรเน่บรอนิก้าค่ะสวัสดีค่ะมิวทันทิพย์ค่ะอ่าเป็นยังไงในที่สุดก็มาถึงไฟนอลดีพีก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากอ่ะคือเหมือนแบบเราเพิ่งถ่ายแล้วอยู่ๆก็แบบจบแล้วเออก็เลยคือด้วยความที่ว่าเฟิร์สซีซ่โซดอะมันเป็นซอกโขบที่เล็กแบบหมายถึงว่า เล็กกว่านี้ใช่ไหมคะตอนนั้นก็คืออบอุ่นแล้วแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเพราะว่าเราก็ได้เลื่อนสโคบมาใหญ่ขึ้นใช่แล้วเราก็เกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรปรากฏการ์เนาะคือ <c oughs> <c oughs> จริงก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาอยากอยากดูลาซัพเเยอะขนาดนี้ซึ่งบัตรเราก็ขายหมดภายในแบบประมาณเร็วอะ่ถึหนึ่งเลยใช่เป็นยังไงบ้างที่นี่เป็นยังไงบ้างก็ คือใจหนึ่งอ่ะก็ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนแบบในที่สุดเราก็เราก็ได้เจอทุกคนแล้วก็เออมันก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วเนาะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าก็ก็ไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะแบบทุกวันเสาร์ต่อไปอาจจะเหงานิดนึงแต่ก็ไม่เหงามากหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวาเรามีอะไรเสิร์ฟให้เรื่อยๆใช่แต่ว่าเมื่อคืนก็ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยคอ่ะพี่มิวเป็นไงบ้างก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึก ดีใจแทนน้องๆมากแล้วก็เจอแม่แม่เทรนกันแบบโหนี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งกันมากที่เห็นขึ้นเทรนเป็นเลขตัวเดียวตลอดใช่ไหมคะมแล้วก็ดีใจที่มาถึงวันนี้ค่ะแล้วก็เราก็ก็แอบใจหายที่ต้องบอกลาตัวละคร<ม>แต่ก็ดีใจดีใจค่ะแต่แล้วค่ะ ใชงค่ะคุณคู่สองที่ผ่านมานี้คุณแบบว่าเป็นที่ใจให้คู่เขาตลอดเลยนะใช่ก็รู้สึกเหมือนหุยอีพีนี้เราก็เราแบบอเวนเจอร์มากๆก็รู้สึกรู้สึกตื้นตันใจค่ะดีใจที่มีแฟนๆดีใจที่มีแฟนๆชอบซีรีส์ผิดหลักเยอะขนาดนี้ดีใจที่ทุกคนแบบสปอร์ตน้องๆของหนูแล้วก็สปอร์ตแบบบ้านเราขนาดนี้ก็ตื้นตันใจมากๆแล้วก็แบบ พอเข้ามาพอเข้ามาตรงนี้เราเห็นแบบทุกอย่างแล้วก็รอแค่เวลาที่ทุกคนจะเข้ามาเพื่อแบบทำให้มันเป็น e n d ิ้งที่สมบูรณ์อ่ะตย์นี้เจน่าวันนี้ต้องมีโชว์อะไรมนาะให้แฟนๆหน่อยอืเราก็มีเพลงเพลงซีรีส์มาร้องให้แฟนๆฟังค่ะก็จะเป็นเพลงอะไรต้องรอก่อนใช่มันก็เป็นเพลงจะไม่นุกเข้ากับมูดนี่แหละคะ่ะก็ต้องดูว่ามันจะ จบด้วยมูดอะไรมี่ว่งมีเซอร์ไพรส์มีมีโชว์เซอร์ไพรส์อยู่แต่ว่าคืนนี้แหละก็จะได้ชมกันเอาลพูดถึงที่ผ่านมาเนอะแปดเก้าคือแฟนคับตับไตพังไปหมดแล้วน้ำตาไหลคนผู้คุณเรียกเองก็ยังร้องไห้ใครร้องไม่มีไม่มีอ่ะยังไงซิมันเป็นยังไงซิเอาเอาเริ่มจากใครดีเริ่มจากพี่หมอเปรมก่อนไหมคะเป็นคนที่ ตัดทุกสิ่งอย่างเลยอ่าก็คือเราก็ตัดเขาเพราะว่าด้วยปัญหาทางบ้านเนาะ<ม>แบบว่าเราก็ไม่ได้อยากจะตัดหรอกแต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่า EP9 เศร้าเศร้าจริงๆอืม,ม,มแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็อาจจะต้องเตรียมทิชชู่เตรียมเพื่อนข้างๆคอยปลอบหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องคอยลุ้นกันค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เออเราเราได้เห็นในพาที่เราอยากเห็นไปเยอะแล้วเนาะแบบตอนที่ถ่ายกันนะคะซีนดรามา่าตอนนั้นเขาบอกให้เล่นก็เล่นแต่ว่าเราอะ่ะไม่ได้มีเวลามานั่งเช็คหลังกล้องหลังมอเลยว่าเออแบบมันจะเป็นยังไงก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบเออการแสดงครั้งแรกของพวกเรา,าเออกมาเป็นยังไงแต่ว่าโดยรวมแล้วพอดูแล้วมันก็เอมันก็ภูมิใจะคะ่ะภูมิใจเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคแบบ our hard work pays off เนะ <c oughs> นาะใช่ค่ะแต่ก็รู้สึกว่า,วาดีใจนะคะเพราะว่า คืออนในซีรีส์อะเจกับพี่จีนี่ต้องร้องไห้อยู่แล้วแหละมันมันเป็นไปตามบทแล้วก็เป็นไปตามดิเรกชันอะไรเงี้ยแต่กับกลายเป็นว่าพอเจเห็นคนที่ดูซีรีส์เหล่าแล้วเขาอินตามแล้วเขาร้องไห้อะมันเลยทําให้หุยสิ่งที่เราทําอะคนเขาเหมือนแบบเขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นจริงๆเหมือนกับที่เราเชื่อในบทละครแต่ซึ่งกับกลายเป็นว่ามีแบบคนดูที่ร้องไห้อะกับกลายเป็นว่าเจไม่ได้ คือเจก,ก็ดีใจนะที่ทุกคนร้องไห้แต่คือหมายถึงว่าเข้าใจปะคือหมายถึงว่าเจดีใจที่ทุกคนแบบได้รับสิ่งที่เจส่งไป um เพราะว่ามัน <S 2> <S 2> <ๆ>เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเสืออมมัน <ๆ S 1> เออ <ๆ S 1> ใช่ <ๆ S 1> ใช่ <ๆ S 1> ใช่ <ๆ S 1> ะคะ่ะแล้วก็แบบเห็นคนแบบอินตามอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เออคนเขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นแล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับการที่คนดูได้รับสิ่งที่เจแบบพยายามฝึกฝนที่จะแบบส่งให้อะไรเงี้ยเพราะว่า เราใช้เวลากับซีนแบบดราม่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว,ว่ามันค่อนข้างที่จะยากจะว่ามันคือพาร์ทที่ยากที่สุดในเรื่องนี้เลย mm. เพราะว่าคือหนูถ่ายกันแบบคอนติเนียสองชั่วโมงอะคะ่ะในฉากฉากเดียวไอฉากยื่นแหวนน่ะเราก็ต้องร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนแบบไม่มีน้ําตาแล้วอะแล้กลับกลายเป็นว่าที่ทุกคนเห็นฉากต่อไปที่หนูออกที่จะเดินออกมาจากประตูแล้วที่ก็ล้มตัวร้องไห้อีกอ จจก็ยังต้องร้องต่ออีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทําให้เหมือนจะว่าด้วยแบบสตอรี่ที่ถ่ายอ่ะหมายถึงว่าทุกพื้นที่มีเรื่องเล่าอะนี่ก่อนไหมคะทุกสถานที่มีเรื่องเล่าแต่ว่าพอจจเห็นตัวเองครูเนี่ยพวกเนี่ยเขาก็จะดูล้วร้องไห้ใช่ไหมแต่เจเป็นคนที่ดูผลงานเตงแล้วก็คิดว่าคือมันไม่ได้เป็นการติตัวเองหรอกนะคะแต่คือหมายถึงว่าจะดูแล้วจะก็ดูว่าจะต้องปรับตรงไหนหรือเปล่าหรือว่า จะควรแก้ไขอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทําให้เจเป็นคนตั้งใจดูมากในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูรายละเอียดของตัวละครน,นั้นๆอะว่าจะจะแก้ไขอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนดราม่ามันเกิดเรื่องราวแบบค่อนข้างที่จะเยอะคือเจะร้องไห้จะร้องไห้มาแล้วสองชั่วโมงใช่ไหมแล้วจจก็ร้องไห้ไม่ออกแบบไอ้ฉากที่จะต้องร้องไห้หนักๆอะมันเลยกลับกลายเป็นว่าผู้กํากับกับพี่นกแล้วก็ acting coach อะ คือเขาก็ต้องใช้งัดวิธีที่แบบเอาเอาอย่างอื่นมาเล่นอนะ่ะนึกออกไหมคือให้เขาให้เจต้องแบบร้องไห้ให้ได้สิ่งที่ทำก็คือแบบอันนี้ก็แบบอันนี้เราก็เกิดการขอโทษกันแล้วเรียบร้อยนะคะแต่คือหมายถึงว่าผู้ออก็แบบจับเจออกมาใช่ไหมเขาเห็นเจแล้วว่าจะพยายามแบบเอาทุกเอาทุกอย่างขึ้นมาแล้วในชีวิตแต่มันก็ยังไม่ได้เพราะมันหมดไปแล้วเจเขาก็เลยใช้การที่แบบจับขึ้นมาแล้วก็พูดว่าแบบเนี่ย คนทั้งหมดเนี้ยรอเจน่าอยู่คนเดียวนะถ้าเกิดจะร้องไม่ได้เขาต้องเสียเวลากันไปอีกเท่าไหร่เราพูดดังมากทุกคนก็คือแบบตะกงตะก,ก้องก็คือมองหน้าเจนแลก็แบบเราเขาเราพอก็สั่งสามสองหนึ่งร้องให้ได้นะถ้าเกิดร้องไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะเปิดงาน,นนั้นมา <laughs> จะก็ร้องเลย <laughs> <laughs> จะร้องให้สรุปแล้วฉากนั้นใช้ได้ <laughs> แต่ว่าหลังจากที่เขาคัดอะ จะหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยเขาเนี่ยจะหยุดร้องไห้ไม่ได้แต่นั่นแหละค่ะมันก็เลยเหมือนเออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเพราะว่า acting แบบพายว่าครูอ้อก็อยากให้เจที่จะร้องไห้ได้เขาก็คงสรรหาวิธีช่วยเจแบบที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เข้ามาขอโทษแล้วเขาบอกว่านี่มันคืออีกหนึ่งวิธีที่แบบในไฟไหม้ขนาดนี้มันแบบต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เจก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะเจก็รู้สึกว่ากลับกลายเป็นว่านี่แหละเจก็เลยรอดู่า เ่ามันเาะมัเป็นยังไงใช่ค่ะอที่มิวลาแหละคนบอกว่าอยากนีเพื่อนแบบหมอโบมากทั้งไฟทั้งช่วยทั้งทุกสิ่งอย่างเออขอแก้ข่าวกัอนครับไม่ได้เจ้าชู้ค่ะไปถึงอะไรชีวิตจริงหรือว่ามอโวค่ะแล้วชีวิตจริงก็คนดีค่ะขอแก้ข่าวก่อนรับพิ่ิตาคนเดียวค่ะใช่เพราะว่าใครเจอหน้าก่อน ย่าอย่างนั้ไม่ไม่ได้ไม่พอแบบไหนใช่ไหมใช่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 ไม่ได้กับคำนี้กับบทบาทมาโบหลายคนก็คือชมมากอีกมองช่วงท้ายๆนี่คือแบบว่าปลอบใจเพื่อนสุดตัวมันเป็นบทน้องมันเป็นบทมันเลยต้องเล่นตามเป็นบทให้รีแอคเป็นคำตอบได้ไหมเพราะว่าแบบเออด้วยความที่เราเจอบทเรามันก็ยากแต่มันก็ไม่ได ยากเท่าของน้องใช่พอเราเออเอาเป็นว่าดีใจทันน้องที่ใช้แสดงออกมาได้ให้เราเสียงตาได้ไม่แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นไปนตามหมายถึงว่าคู่พี่มิวพี่เน่มันจะเป็นเหมือนแบบตัว pop up ตัว pop up ที่ทําให้ฉากฉากหนึง่งมันแบบหนมันค complete นึกออกใช่ปะมันเลยก็เลยโผล่มาในแบบ มันเลยจะเป็นซีนที่ secret เช่นแบบฉากเช็ดผมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเกิดอะไรขึ้นคาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันจะเป็นฟิล์มนานมันจะมีมันจะมีมันจะมีความหมายของมันแบบทุกๆซีนอ่ะมันจะเหมือนพอเราให้คําปรึกษาเขาใช่ไหมคะเรามันก็จะคัดมาที่อ้าวแล้วคุณล่ะคุณ practice what คุณ preach หรือเปล่าแบบแล้วตัวคุณล่ะคุณทำยังไงแบบอย่างเช่นแบบฉากแบบเอ่อง้ออย่างเงี้ยที่เราแบบเฮ้ยมันไม่ได้อยู่จะมาแบบรอเป็นวันในการง้อไม่ได้อย่างคู่เราอย่างเงี้ย ซีไม่ถึงแบบ5้านาทีเราก็้องกันแล้วเราก็เหมือนแบบก่อนที่เราจะไปแนะนําเขาอะตัวเราเองก็ต้องเหมือนมีแบบประสบการณ์อะไร่างใดๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยากตรงที่มิวเป็นคือไม่เหมือนหมอโบเลยใช่คือหมอโบจะให้เหมือนหนึงไม่ใช่เขาบอกเขาบอกไม่ต้องชูแก้เฉาแล้วเหมือนเราจะเป็นเพื่อนที่จะไฟาแทนเพื่อนจะแบบเหมือนหาคําตอบนะมิวจะไม่คือมิวจะแบบ เหมือนจะไม่ได้พูดคือจะเป็นคนพูดให้คําปลอบปลอบเพื่อนหรือให้กําลังใจเพื่อนไม่ค่อยเป็นใช่ใช่จริงๆแล้วจะเป็นคนให้กำลังใจเป็นคนนิ่งเหรอล้วไม่ค่อยไม่ทันไรใช่ทันแต่ว่าทันอยู่นะแต่ว่าไม่ทันเจน่าคนเดียวไม่ทันเจน่าคนเดียวไม่แต่ว่าแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบถึงบางทีเขาอาจจะแบบไม่ใช้คําพูดในการแบบให้กําลังใจแต่เขาก็จะมาแบบเออจะเป็นคนให้ชแบบอะไรใช้คําพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะอืมจะแบบไม่เป็นไรนะ ยังช่างอ,าอะไรอย่างไงแ<ช>หละคนเขาบอก<จ>อิจฉาม,มากหมอโบนี่คือมีพี่สิตาทั้งสวยทั้งดุ<อ>ทั้งแบบทุกอย่างเลยเนยคะเลนน่ก็ดีใจมากๆที่ได้มารับบทพี่สิตาเพราะว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่อ่านบทแล้วก็ตั้งแต่รู้ว่าได้เป็นแบบตัวละครของพี่สิตาก็ <laughs> คือแบบแฮบบปปี้มากๆเพราะเราอ่ะอยากอยากทําความรู้จักกับเขาเราอยากรู้ว่าแบบเขา มีความเป็นมายังไงเขามีทัศนคติกับอะไรอลอย่างยังไงแบบเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจสําหรับเรามากๆแล้วพอเราได้มารู้จักเขาจริงๆก็อืมเดี๋ยวไว้ค่อยคืนตัวละครขอเก็บไว้ก่อ <c oughs> ยส่งตัวละครกับ <c oughs> ใช่พรูว่าเหมือนมี special relationship กับพีิศดากมากๆฟ e ดแ a c k ดีขนาดนี้มันจะต้องมีอะไรอีกแล้วหรือเปล่าเริ่มจากคู่จินนี่กับเจน่าก่อน มีอะไรเนี่ยคือแบบมีอะไรไหมมันต้องมีอะไรต่อจากนี้แล้วหรือเปล่าเหมือนงานอะไรอย่างเงี้ยพูดได้เลยปะคะเอ้ยอยู่พูดจริงนะคะอ่าเขาจะบอกไลฟ์อัพหอมแบบวันเดือนปีโอเคน่าบอกเขาห้องดับโอเคคือมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะตามหลักแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ต้องแบบต่อๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจะว่า ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีแต่จะว่าสิ่งที่มันแบบอยากให้ทุกคนแบบที่ทุกคนรอมันคงเป็นเรื่องอะไรแล้วมันจะเป็นบทแบบไหนมันจะเป็นหมอกับคนไข้อีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะเพียร์เขาดั้กนหอเปาจะเป็นใครนะเลยแดงนะแดงแดงแดงีช่วงนี้เป็นคนไข้ตอนนี้เป็นคนไข้อยู่ คืออยากให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่าค่ะว่าบทของเราอ่ะเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนแบบเราจะได้รับบทอะไรหรือว่าเขาจะเจหรืออาจจะเป็นเจจีนยังไม่จบค่ะทุกงานเลยตีทุกงานไม่เราเราก็ดักเขาไว้ก่อนไงถ้าเขาถามก็บอกว่าอ่าอันนี้ก็อาจจะต้องรอลุ้นเออค่ะแล้วก็รวมถึงแบบการได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ในซีรีส์เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะไอปเออของไปกันหมดแล้วตอนนี้ค่ะแฟนเจออแฟนอะไรนะแฟนเจอเจอแฟนในท m e e อ y ยูนะคะพี่วิวกับพี่เน่ค่ะก็ของเราเหมือนที่เจน่าพูดเลยค่ะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละมันต้องมีอะไรเพราะว่าหรือว่าคุณจะมีแบบเดี๋ยวมันมันจะต่อกันหรือมันจะเป็นอีก อย่างหรือมันจะยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่รู้คุณจะอยู่สถานที่ไหนกันเนาะบนฟ้าหรือบนถนนหรืออะไรหรือว่ากําลังแบบมอดอุโมงค์หรือว่าจะเป็นอะไรพาเคยพาไหนอะไรใดๆไเนี่ยสปอยหรือสิสปอยอะไรคะสปอยสปอยไม่ได้หรอกถ้าเราพูดมันก็หลุดวอดอ่ะก็ให้เขาหลุดก็ได้หลุดก็ได้เนาะ เราก็รู้กันแค่นี้ก็พอสปอยสปอยไลฟ์อยู่อ๋อไลฟ์อยู่ให้แหละให้เวลาเป็นคำตอบสปอยสปอยว่าแบบเป็นคนเป็นคนชอบคนซึนซึนฮะไปยินหอาจจะเป็นเราชอบหรืออีกแล้วนะอาจจะเป็นแบบตัวละครอาจจะเป็นแบบอะไรอย่างอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกันหรือทำอาชีพอะไรคะอุ้ยอาจจะเป็นอะไรอาจจะเป็นทำอะไรอาชีพนะอาจจะเป็นหมอเหมือนเดิมเพื่อนนะ เราอาจจะเป็นคนไข้ก <cues> like <laughs> ็ได้เอาเนี่ยเราไม่เป็นหมอแล้วหรือว่าจะเป็นเป็นไข้หมดไปแล้วก็คนไข้อะไม่ป็นแล้วขอเป็นติดคนหรือว่าจะเป็นพอรักต่ออาจจะใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่รู้หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอแล้วค่ะพอเดี๋ยวพอดีก่อนคาถามต่อไปค่ะอ่ะ่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิดกันไปมากกว่านี้หล่อเจ้ามันจะไปั้งน้าันเลจะลหมดแล้วอ่าให้แต่ละคนขอบคุณแฟนๆห่อยสีที่แบบสนาบสนุนจนวันนี้เรามาถึงภาวาไรแล้วก็โซเอาด้วย เริ่มจากพี่มิวก่อนละกันก็ขอบคุณแม่แม่แฟนแฟนทุกคนนะคะทั้งของน้องแล้วก็ของมิวเรเน่นะคะขอบคุณที่เทรนมาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ล่าสุดนี้แล้วก็เมื่อเช้าก็เห็นเริ่มเทรนกันเหมือนกันขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่รักน้องรักมิวรักเรเน่นะคะขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่คอยสปอร์ตพวกเราทั้งหมดมาตั้งแต่ ต้นจนถึงตอนนี้ก็อ p ีสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคำติชมทุกๆคำแบบคือสังเกตว่าทุกคนที่ที่แบบที่ชมใน Twitter ทุกคนที่แบบเมสเซจมาคือคำชมของทุกคนคือแบบจริงใจมากอะแล้วแบบยาวมากทุกคนคือแบบวิเคราะห์แล้วแบบชมรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นของบบจีนี่ของเจน่าของเราของมิวทุกคนคือแบบ วิเคราะห์ว่าแบบเออพวกแบบเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราแบบสิ่งที่อยากจะขอบคุณมากๆคือขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจและก็ความรักที่พวกเราใส่เข้าไปพวกเราทุกคนเลยรวมทั้งทีมงานด้วยรวมทั้งผู้จัดด้วยคีนกผู้กำก,กับด้วยขอบคุณมากๆที่ที่รู้สึกสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปค่ะอ,อ๋อหนูอืมก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ่ะขอบคุณ ทั้งจะว่าสิ่งอย่างแรกที่แบบขอบคุณทุกคนที่อ่านนิยายมาก่อนหน้านี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ได้อ่านนิยายผิดรักอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนที่จะเป็นซีรีส์เรื่องนี้เป็นนิยายก่อนใช่ไหมคะก็ขอบคุณทุกคนที่ได้รู้จักผิดรักแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รอตั้งแต่ที่เราแบบมันขึ้นโปสเตอร์แบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะเป็นคนเล่นเรื่องเนี้ยที่แบบตามหา นักแสดงหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่รอเอา้าก็ใช่ไงเขาขึ้นหนว่าแบบจะเกาใช่ปะเอเอแล้วก็ขอบคุณที่รอว่าใครจะเป็นคนเล่นคือจนถึงตอนเนี้ยมันคือลาแปฟกโสดแล้วอะ่ะจํานวนของคนที่เข้ามาดูมีทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนนขับของเราที่เข้ามาเป็นแฟนขับของเราเนไหมคะคือมันก็แบบ สะสมจำนวนคนคนรักคนชอบขึ้นมาเรื่อยๆตามระยะเวลาของเราจนตอนเนี้ยเรามีแฟนคับที่ได้นั่งเต็มภาวาไรแล้วอะออนึกออกไหมคะคือก็ยังมีบางส่วนที่กดบัตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจีก็เลยรู้สึกว่ามันเติบโตขึ้นมากๆจากวันแรกที่เจเห็นจากวันแรกที่เราไปวงสุง<ว>งงส่งกันใช่ไหมอันนั้นก็เป็นแฟนกลุ่มหนึง่งใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็เหมือนขยายวงแบบ <S 2> <S 2> <S 2> มีคนรู้จักเรามากขึ้นจะว่ามาทั้งแบบจากคนที่เจอพี่จินนี่ก่อนเจอพี่เน่เจอพี่มิวเจอเจอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะ <S <S เราสี่คนเนี่ยแฟนๆขับทุกคนนะ่ะกลับกลายเป็นครอบครัวเดียวกันก็คือครอบครัวผิดหลักจะว่ามันเลยทําให้ตรงเนี้ยมันเลยเหมือนแบบเพิ่มเสถ阔ที่ใหญ่ขึ้นแต่ทุกคนก็รอติดตามเราจบตอนเนี้ยทุกคนก็ยังถามถ,ามถึงว่า เอ้ยจีวิสล่องใหม่จะมีตอนไหนแล้วก็แบบกิจกรรมต่อไปจะคืออะไรหรือว่าโปรเจกต์ถัดไปคืออะไรอะไรเงี้ยตรงนี้จะก็รู้สึกว่ามันเลยมีแรงที่จะแบบคือแบบมีคนรอผลงานเราแล้วอะแล้วก็ขอบคุณทุกคำแบบติชมเลยค่ะถึงแม้จะ,จะอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่จะไปงานเน่ยจะเจอรอยยิ้มและแบบความแฮปปี้ของทุกคนมาโดยตลอดทุกคนก็จะแบบจะน่าจะน่าสูนะ้ๆนะอะไรเงี้ยคือ จจจะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์แต่เจจะแบบเจจะสนุกกับแฟนคลับที่มาหาเจสมากกว่าถ้าเกิดทุกคนสังเกตเจจะไม่ค่อยเป็นแบบจจะไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลสักเท่าไหร่แต่ว่าในชีวิตจริงอะถ้าเกิดใครมาเจอเจหรือว่าใครแบบผ่านได้คุยกับเจอะไรเงี้ยพวกคนสังเกตดีจะเหมือนไฮเปอร์อะคือแบบพอเจเจอทุกคนอนะมันเลยแบบดีใจทีจ่ได้เจอทุกคนเพราะว่าเจไม่ค่อยเป็นแบบโซเชียลเกิร์ลขนาดนานอะไรเงี้ยต้องขอบคุณทุกคนคะ่ะแล้วก็ จะก็ได้เห็นทุกคนจากตาเนื้ออะไรเงีง้ยนะคะด้วยแบบที่ผ่านมาจิก็แบบได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแฟนขับทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะที่ MBK ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้แบบโอ้คือแบบจำนวนคนแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะ่ะมันเลยแบบนี่แบบนี่จะเป็นใครเราไม่ตัวเองไงเป็นดา,ยยาราเราไงก็นั่นแหละค่ะคือ หนูก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นนักสแสดงหรือว่าจะแบบโหแบบก็อะไรอย่างเงี้ย <ST> นึกออกไหมคือจะไม่รู้สึกงั้นคือเจยียงแบบตกใจทุกครั้งที่เจอแฟนขับเยอะเแล้วก็ยังตกใจทุกครั้งที่แบบมีคนรอติดตามผลงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ขอบคุณค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกงานหน้าๆแล้วเจก็สัญญาว่ามันจะมีแน่นอนค่ะ ค่ะก็พี่ๆแล้วก็น้องก็พูดแผนไปหมดแล้วเนาะก็อย่างแรกเลยก็หนูอยากจะขอบคุณอะไรก็ตามที่ทําให้เราได้มาเจอกันก็คืออะไรก็ตามเลยที่ทําให้เกิดเป็นเรื่องผิดลักขึ้นมาค่ะหนูรู้สึกว่ามันคือโชคดีที่สุดในชีวิตของหนูที่หนูได้เกิดมาแล้วหนูได้เจอกับทุกๆคนจากครอบครัวเราที่แบบเล็กมากๆในวันแรกตอนนี้มันก็ขยายใหญ่มาแบบ เ,เล็กออะไระเล็กมากแต่ใจทุกคนใหญ่มากเลยนะคะใช่ใช่ใช <c oughs> แบบว่าตอนแรกอาจจะมีหนึ่งแล้วก็เพิ่มมาเป็นสองสามสี่แล้วก็ค่อยๆข <c oughs> ยายมากขึ้นนะคะแต่หนูก็ดีใจที่แบบเออคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกอะ่ะเขาก็ยังเดินกับเรามาจนถึงทุกวันนี้มันเลยเป็นอะไรที่ทําให้หนูกับน้องแล้วก็พี่ๆทุกคนอะ่ะรู้สึกใจฟูมากเรารู้สึกว่าเออ เราผูกพันกันแล้วครอบครัวของเรามันขยายใหญ่มากขึ้นแล้วหนูก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าอ่ะหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้ในโรงพาวาลที่แบบที่นั่งเป็นพันกว่าที่แล้วมันก็เต็มเร็วมากๆหนูก็ยังคิดว่าแบบเออหนูอ่ะเป็นเด็กธรรมดาอยู่เลยแบบเราก็เป็นคนธรรมดาแต่เฮ้ยมันมีคนแบบอยากมารอเจอเรามีคนคอยส่งกำลังใจให้เราหนูก็รู้สึกแบบแรงฟูมากๆค่ะ ไม่ว่าเวลาเราจะไปทํางานอะไรอะ่ะจะมีคนคอยเชียร์ทั้งทีมหน้าจอทั้งทีมหน้างานแล้วก็หนูรู้สึกว่าบนถนนเส้นเนี้ยหนูไม่ได้เดินคนเดียวหนูมีเจนา่าหนูมีพี่แน่หนูมีพี่มิวและที่สําคัญคือหนูมีทุกๆคนซึ่งเธออยา <c oughs> อะไรเร <c oughs> า <c oughs> อ๋อแผลดเราเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช่ก็มันมีทุทกทคนแหละค่ะก็เลยทําให้หนูอะ่ะรู้สึกอยากที่จะเดินต่อไป แล้วก็อย่างที่น้องบอกแหละค่ะก็คือเหมือนทุกๆคนก็ยังรอผลงานต่อๆไปของเราใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกดีใจที่เอ้ยเราเรา,เรามีคนรอแล้วว่าแบบเอ้ยเราจะทําอะไรต่อไปหรือเราจะเติบโตไปในเส้นทางนี้ยังไงก็เพราะเราก็จะไม่ทําให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะพ<ข>อะจะเห็นเส้นทางแล้วค่ะใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าเส้นทาง,กางใกล้ๆนี้วันนี้ถ้ายอดเพราะว่า EP เก้ามันกท 6, นะลุหกแสนโหดเลยเนอะถ้าวันนี้มันแบบทะลุหนึ่งเอ็มอย่างเงี้ย มันมีอะไรไหมแบบอัดฉีดหน่อยไหมไม่วันนี้จะให้ของขวัญก่อนหนึ่งเอ็มเลยโอ้ใช่แต่ถ้ามันหนึ่งเอ็มล่ะลองให้รออะไร <laughs> อัดฉีดหน่อยไหมล่ะ<น>อัดฉีดหรอ หนู่ามีหนูอะมีอะไรพิเศษมาให้แต่ว่าถึงไม่ถึงหนึ่งเอมถึงถึงมันจะไม่ถึงหนึ่งเอ็มอะหนูก็จะทำอยู่ดีก็ก็รอนะคะจัดไปดูน้เจนาไม่เอะไรไม่มีหรอกพูดไปก่อนแอ่้าหนูก็มีเหมือนกันงั้นพูดไปก่อนมีอะไรเอาก็พูดไปก่อนเราจะคู่กันได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วค่ะขอบคุณค่ขคณะ,คะขอบคุณค่คะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ